สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามมีความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอผู้นำของเยอรมนีได้กล่าวในช่วงการแถลงข่าวเกี่ยวกับต้นทุนพลังงานและเศรษฐกิจว่ารัฐบาลเยอรมนีจะทำทุกอย่างเพื่อให้ราคาพลังงานลดต่ำลงประเทศจะจัดหาเงินทุน สองแสนล้านยูโรหรือว่าประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทเพื่อนำมาปกป้องภาคครัวเรือนและธุรกิจจากต้นทุนด้านพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น เงินทุนตรงนี้จะจัดหาโดยกองทุนเศรษฐกิจและความมั่นคงที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยการไปกู้ยืมแล้วนำไปแก้ปัญหาผลกระทบต่างๆที่มาจากราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นทั้งในปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปนอกจากนี้รัฐบาลนั้นยังจะมีการจำกัดราคาน้ำมันและมีแผนการลดผลกำไรจากบริษัทพลังงานลงด้วย ทางด้านนายคริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเยอรมนีก็บอกว่าเยอรมนีอยู่ในระหว่างสงครามพลังงานกับรัสเซียที่ต้องการเอาชนะความเจริญรุ่งเรืองและเสรีภาพซึ่งหลังจากการก่อวินาศกรรมท่อก๊าซและที่ทะเลบอลติกโดยยังไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายไหนสถานการณ์ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่เงินทุนที่จะเป็นเกราะป้องกันก้อนใหญ่ที่จะป้องกันต้นทุนด้านพลังงานคือคำตอบที่ชัดเจนสำหรับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเยอรมนีนั้นมีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจขณะเดียวกันสำนักงานเครือข่ายรัฐบาลกลางของเยอรมนีซึ่งรับผิดชอบการปันส่วนก๊าซในกรณีที่ต้องใช้ก๊าซฉุกเฉินออกมาเปิดเผยว่าในปัจจุบันนี้การใช้ก๊าซในครัวเรือนของเยอรมนีนั้นสูงเกินกว่าระดับที่จะทำให้มีก๊าซใช้ได้อย่างยั่งยืนโดยการใช้ก๊าซของครัวเรือนและอุตสาหกรรมขนาดเล็กในสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กิกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยในสัปดาห์เดียวกันของช่วงสี่ปีที่ผ่านมาถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในขณะที่ทางด้านคราวมูลเลอร์ประธานของสำนักงานได้กล่าวว่าจำนวนการใช้ก๊าซในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นน่ากังวลมากหากไม่มีการประหยัดการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนอย่างจริงจังแล้วจะเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ทั้งนี้คราวมูลเลอร์ได้เน้นย้ำว่าเยอรมนีนั้นจำเป็นต้องเพิ่มการนำเข้าพลังงานทำงานร่วมกันกับเพื่อประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีก๊าซใช้เพียงพอและส่งเสริมการประหยัดพลังงานเพื่อที่จะมีก๊าซใช้ในช่วงฤดูหนาวนี้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเยอรมนีนั้นเตรียมที่จะกู้เงินเนี่ยราวๆ สองแสนล้านยูโรเพื่อที่จะมาช่วยภาคครัวเรือนและก็ภาคธุรกิจในเรื่องของต้นทุนพลังงานที่กำลังพุ่งสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นผลกระทบจากที่พวกเขานั้นเนี่ยมีมาตรการในการที่จะไปคว่ำบาตรรัสเซียนะครับในการที่จะนำเข้าพลังงานโดยหวังว่าจะตัดรายได้ของรัสเซียแต่ว่าไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ารัสเซียนั้นยังคงขายก๊าซให้กับชาติอื่นๆอย่างเช่นอินเดียแล้วก็จีนได้มากเป็นประวัติการณ์เสียด้วยซ้ำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ